เด็กๆและเยาวชนเหล่านี้จะรู้หรือไม่ว่าการหลงผิดติดสารระเหย คือการเดินเข้าหามัจจุราชที่ดับชีวิตของเขาก่อนถึงเวลาอันสมควร และถึงแม้จะมีชีวิตอยู่ได้ ก็จะไม่มีโอกาสสร้างอนาคตสดใสให้กับตัวเองและประเทศชาติ เพราะสภาพสมองของเขาจะฝ่อจนไม่สามารถจะฟื้นคืนสภาพได้ ดังเช่นชายผู้นี้ ซึ่งเราเรียกเขาว่าหยอย หยอยติดแลกเกอร์อย่างรุนแรง ต้องสูดดมถึงวันละหกขวดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ผ่านมา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางสมอง ได้มีโอกาสตรวจสภาพสมองของหยอย และพบว่า เซลล์สมองของเขา ถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก จนมีระดับสติปัญญาเท่ากับคนแก่อายุ แปดสิบ ปี ทั้งๆที่หยอยยังเป็นคนหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น